ฝากบอกแนนได้ไหม
อ๋อได้พี่
มันเต้นแล้วมีพัดลมแอร์เป่า ฮัลโหลมีมา 7-8 คนแล้วเนี่ย
ถ้างั้นแนนก็น่าจะ ฮัลโหลไลฟ์ไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์จ้ะ
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยมีรถจอดอยู่ แจกไปนี่ฮะ สวัสดีทุกคนค่ะเป็นไงกันบ้าง เพิ่งไลฟ์กันเมื่อ2 วันก่อนใช่ไหม น่าจะ2 วันก่อนนะ
ใช่
ก็
ฮัลโหล
วันนี้ก็อยากไลฟ์อีกก็เลยแวะมาทักทายระหว่าง on the way ไปซ้อมวันนี้นะคะ
ค่ะ น้องให้ทำเช็คนะคะพ่อ น้องให้ทำเช็คค่ะ สองใบใบหนึ่งใช่ค่ะให้ทำ ใช่ค่ะก็คือใบหนึ่ง 200,000อีกใบหนึ่ง 30,000
เอาห น้าพอมีสีสันนะวันนี้แต่งหน้านิดนึง
นะคะ
คิดถึงทุกคนเช่นกันนะ
ไม่ทราบเลยค่ะไม่ได้
วันนี้ก็
น้องไม่ได้บอกที่ก็เลยบอกน้องบอกว่าให้ด่วนตอนนี้เลยที่ก็เลยรีบส่งบอกคุณกบก่อนนะคะแล้วก็รีบบอกพ่อค่ะยังไม่ได้คุยกับน้องว่าค่าอะไร
ซ้อมเต้น วันนี้ซ้อมเต้นแล้วก็จริงๆเต้นก็อย่างที่บอกแล้วก็ซ้อมอยู่ทุกวันนั่นแหละ
ค่ะ
นะคะก็คือซ้อมทีละเพลงทีละเพลงจะเป็นเพลงอะไรเนี่ยจินาคิดว่าหลายๆคนก็ต้องน่าจะรู้แล้วแหละ
ค่ะพ่อสวัสดี บอกแล้วค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าจะมีเพลงอะไรบ้างที่จะเป็นโชว์ได้อะไรเงี้ย Say hi ไม่แต่งยังสวยค่ะขอบคุณค่ะ
คิดถึงที่สุด สู้
สู้ๆ thank you ลุคนี้ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง thank you หมวกสวยไหม มีสีสันนิดนึง อะไรติ๊ก
อืม
ไม่มีซื้อมาฝากพี่เลยเหรอ
พี่ต้องที่ตึกสิคะ
ฮะ
พี่ที่ตึกไงอเมซอน
อ๋อมีอเมซอนด้วยในตึก อยู่ข้างในตึกเลยเหรอ
อยู่ข้างหลังค่ะ หน้าสตูไงพี่
โอเคโอเค อ๋อข้างหลังโอเค
เดี๋ยวไปดูอันนั้นให้พี่
ซาละ ชลาล่า ผมว่าพี่ต้องได้ <laughs> ก็ต้องคอยดู <laughs> ก็ต้องคอยดู แล้วเดาออกไหมว่าพี่จะจับคู่กับใครเนี่ย พรุ่งนี้เรามีซ้อมกับคู่พี่ด้วยนะใช่ไหม่
ใช
นะพรุ่งนี้วันแรก ที่เราจะจับคู่กัน แต่ว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ซ้อมมาเนี่ย พี่เพิ่งเจอใครนะลิฟกับออยใช่ไหม คนเดียวเลยนะเมื่อวานก็เจอลิฟกับออย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เจอลิฟกับออยคนอื่นยังไม่ได้เจอเลยเอ๊ะเราเจอ
นุก นุก นุก
อ๋อมีนุกห้องซ้อมร้องแต่พูดถึงซ้อมเต้นน่ะ เจอแต่ลิฟกับออย มาซ้อม นั่นเราก็เจอแค่นี้นะเรายังไม่เจอพี่ยังไม่เจอใครเลยอ่ะ มันเวลามันอาจจะไม่ตรงกันแบบพี่จะซ้อมเร็วคนอื่นก็อาจจะมาช่วงแบบเย็นๆค่ำๆอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม พี่เป็นมนุษย์ตื่นเช้า
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่มนุษย์แข่งขาว
ไฮจากเยอรมันค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างตอนนี้ที่เยอรมันอากาศเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้พี่ว่าน่าจะอากาศ เริ่มร้อนเริ่ม ก็น่าจะอากาศดีนะอาจคงไม่ได้ร้อนเหมือนประเทศไทยหรอก พี่ติ๊นาน่ารักสดใสมากขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่ติ๊นาสวัสดีทุกคนนะคะ เรายังไม่ได้ถ่ายรูปแบบนั้นเลย ลิปต้องเตือนพี่นะคราวหน้าจะลิปออยจะได้ถ่ายรูปกับลิปออย ลมบะจอยลมบะจอย สวัสดีค่ะพี่ติ๊นา
ร้อนตับระเบิดค่ะ โอ้โห
ที่นู้นใช่ไหมจริงหรือเปล่า
ฝั่งนู้นเนี่ยเหรอโอ้โห
ถ้าเขาร้อนตับระเบิดแล้วบ้านเราร้อนอะไรเนี่ยระเบิดไปแล้วเนี่ยตับเนี่ย <laughs> แต่ช่วงนี้ก็ฝนตกด้วย เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนเมื่อวานนี่นะพี่ลองทำ สิ่งที่พี่ลองทำคือพี่อ่ะไม่ได้ไปยิมมาประมาณพอเริ่มซ้อมเต้นเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ไปยิมใช่ไหม แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเราซ้อมเต้นแต่ว่า มันก็เหมือน cardio อ่ะ แต่ว่าพี่ก็โอเคพี่ก็เดินเครื่องทุกวันนะแต่ว่า มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้กล้ามเนื้อที่เราออกกำลังมาก่อนหน้านี้มันไม่เหมือนเดิมอ่ะเมื่อวานก็เลยลองไปยิม ก็คือตื่นมา เดินเครื่องเสร็จปุ๊บไปยิมกลับบ้านทานข้าว อาบน้ำแล้วก็ไปซ้อมเต้นต่อ เมื่อวานเหนื่อยมาก นะคะแล้ววันนี้ดีใจเพราะว่าตอนแรกจองเทรนเนอร์เนี่ยเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อุ้ยทำไมตำรวจรถมันบุ๊บปั๊บปั๊บเยอะอย่างนี้นะ ไฟเขียวแล้ว เมื่อวานแบบเหนื่อยมากเมื่อเช้านี่คือแบบ ไม่อยากตื่นเลยอ่ะ ไม่หรอกแต่เมื่อวานเราเต้นแบบเต็มที่เลยนะ ท่ามันเหนื่อยเมื่อวานหลายรอบมันเหนื่อยมากเมื่อวานเหนื่อยมากๆเลยท่าเต้นเนี่ยแบบ
เราหลายรอบด้วย
แต่ชอบมากท่าเต้น ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนใหม่ประมาณ พี่ว่า 90% มั้ย ทุกเพลงที่พี่ทำเนี่ย
ใช่
เปลี่ยนใหม่ 90% อาจจะมีท่าหลงเหลืออันของไอ้ท่าจำนิดหนึ่งนะเหมือนกับพี่เริ่มเต้นเพลงใหม่เลย
ใช่จำท่าจบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ จริงๆอยากจะเอาอย่างที่บอกติ๊กอะให้ลองไปหาดูว่าเวลาไอ้ที่เราซ้อมเต้นน่ะ ของเพลงแต่ละเพลงเนี่ย ว่าเรามีกี่เวอร์ชันแล้วอะถ้าใครมีเนี่ยลองแบบว่าส่งให้แอดมินให้พี่หน่อยแต่มาที่อยู่ในโชว์จะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบอ่ะ เพลงเต้นมีอะไรอ่ะไม่ยากหรอกพูดอีกที พลิกล็อก ไปด้วยกันนะใช่ไหม
ใช่
พวกนี้พี่แบบ มันมีท่าเต้นหลายเวอร์ชันมากแต่ละคอนเสิร์ตแต่ละคอนเสิร์ตทีหนึ่งถ้าเป็นขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ย
แอดมินก็น่าจะมีแหละพี่
ก็เปลี่ยนหมดเลยอ่ะ แล้วสำหรับคอนเนี้ยเพลงที่พี่เต้นเนี่ยเพลงของพี่นี่แบบ ท่าใหม่อ่ะคืออย่างที่พี่บอกอ่ะ 90% อีก 10% นี่คือแค่ท่าจำเพราะฉะนั้นเนี่ย สมองนี่แบบ <laughs> แต่ว่าท่าสวยชอบมาก ก็ต้องลองไปดูเองใครไม่เห็นก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไง <coughs> ก็ให้ไปซ้อมที่ไหนครับ หรือ ค่ายไหนซ้อมที่แกรมมี่สิคะ สู้สู้ สู้ๆฮัลโหล Guten Morgen Guten Morgen เอ๊ะ มันไม่ Morgen แล้วนะที่นี่มัน Guten Tag แล้วนะ Guten Tag นั่นเนี่ยเห็นไหมอะไรอ่ะ เมื่อกี้ตรงนั้นพี่เห็นมันมีรถมีไฟเยอะๆอันนั้นเมื่อกี้คือจับเฉยๆใช่ไหม
ไม่แต่เมื่อกี้ไม่ใช่ ใช่
ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ป้อมตำรวจเนี่ยตรงไฟแดงเนี่ยเขาจะมีป้ายอะไรสักอย่างกันไม่ให้เห็นตำรวจ <laughs> เห็นไหม
อันเมื่อกี้
ตรงนั้นนะไอ้ตรงทางไอ้จะขึ้นทางด่วนพระราม 9เนี่ย
อืม
จากพระราม 9มันจะขึ้นทางด่วนอันนี้พี่ทะลุออกมาตรงเอ็ม เขาเรียกว่าอะไรนะตรงกลางเพชรบุรีใช่ไหมที่จะออกอโศกอะ
ที่มัน
ตรงไฟแดงตรงนั้นน่ะระวังนะ มันจะมีป้ายใหญ่ๆมันจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วตำรวจก็จะแอบอยู่ตรงนั้น
เมื่อวานเกือบ
<laughs> เกือบแล้วติ๊กเมื่อวานนี้ กำลังคิดถึงพอดีเลยค่ะ วันนี้เขียน liner ด้วยนิดหนึ่งเพราะวันนี้เขามีเก็บภาพเบื้องหลังก็เลยต้องแบบว่า
ต้องดูแลตัวเองมาหน่อย
แต่ง ก็ต้องแต่งหน้านิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวภาพออกไปแล้วเดี๋ยว จะตกใจกันเล็กน้อยเนี่ย
อืม
กินไรเนอร์ใหญ่ไปป่ะเนี่ย <laughs> ก่อนนะเกินความจำเป็นไหม โอเคแหละให้หน้ามันดูมีสดใสนิดนึงไง แต่เอาจริงๆตอนแรกไม่ได้กะจะเขียนอย่างนี้นะแต่มันเลอะก็เลยต้องแบบเอ้านิดนึงแล้วกันอะไรเงี้ย มี plan จะทำ
หอมผู้ชาย
อ๋อน้ำหอมผู้ชายมีค่ะมีค่ะแต่พอดีช่วงนี้ติ๊นาก็ยุ่งมากเลยแล้วก็เอ๋เขาก็ ยุ่งๆเด็กๆปิดเทอมอยู่อะไรเงี้ย น่าจะหลังอันนี้หลังคอนเสิร์ตเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะต้อง จริงๆก็มีประชุมนะพรุ่งนี้ก็มีประชุมกันนิดนึงอะไรเกี่ยวกับเรื่องไอ้พวกอย่างเงี้ยด้วยนะคะ อดใจรอนิดนึงนะคะแต่ตอนนี้เอา3กลิ่นเนี้ย ใช้กันครบกันทุกคนหรือยังวันนี้ติ๊นาใส่มาบิยองรสแต่แล้วพี่ใส่มาบิยองรสบ่อยที่สุดเลยนะเนี่ย ชอบมากเลยอ่ะ มันหอมผู้หญิงมาก ไม่แต่งก็สวยขอบคุณค่ะ อยากให้ รู้เหลือเกินว่าฉันเสียใจเป็นเพลงเป็นชื่อเพลงที่ยาวที่สุดของพี่ติ๊นาใช่แล้วพี่ชอบเพลงนี้มากด้วยนะ อยากดูท่าเต้นใหม่พี่จังเลยก็ดูที่คอนเสิร์ตนะ
อืม
ตอนแรกก็กะจะโพสต์ลงนิดนึงนะแต่วันนึงจะเดี๋ยวก็ไม่ตื่นเต้นนะ
ใช่
ไม่ควรอ่ะไม่ควรอ่ะอยากนะใจก็อยากแต่ว่า เมื่อวานก็นั่งคิดเฮ้ยโพสต์สักนิดดีไหมเนี่ย เดี๋ยวรู้หมดว่าเพลงไหนเอ๊ะหรือว่ายังไง ติ๊กว่ายังไง
ถ้าโพสต์แล้วต้องรู้แน่เลยพี่ว่าเพลงอะไร
เอาไม่สิเราก็ต้องโพสท่าที่เราไม่เคยเต้นสิ
เขาก็เห็นแล้วสิพี่ไม่เซอร์ไพรส์
ฮะ เล็กๆไม่ควรใช่ไหม พี่ติ๊กบอกว่าไม่ควรโอเค คอนงานนี้ ห่อมาอีกไหมเอาไม่ห่อ <laughs> ไม่ต้องห่อแล้วแหม สวยจังเลยครับขอบคุณค่ะ นิดนึงก็ได้นะคะ คันนี้มีเพลงช้าไหมคะ ของคนอื่นน่าจะมีนะ แต่ของพี่อ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอก <laughs> พี่ติ๊กบอกไม่บอก ไปไหนไปซ้อมเต้นค่ะ น้ำหอมพี่ลงห้างไหนน้ำหอมพี่ยังไม่ได้ลงห้างค่ะตอนนี้ก็คือ สั่งทางออนไลน์ค่ะ นะคะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็มี @tina_beauty ในไลน์นะแล้วก็ มีทาง Facebook Christina Beauty นะคะแล้วก็มีทางLazada Shopee TikTok อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ อยากไปคอนมากๆแล้วได้มาไหมเนี่ย ไม่ได้ตั๋วใช่ไหมน้ำผึ้ง พี่ยังดูเด็กอยู่เลยครับ
ก็พี่เด็ก
ฟังเพลง พี่ก็ยังเด็กอยู่นะ เด็กอะไร ก็เนี่ย
คอนเดี๋ยวพี่เมื่อไหร่
คอนเดียว สิ้นปีจ้า อยากให้ถึงวันนั้นเลยครับ
อยากร้องเพลงร้องสด
นะ
อยากฟังเพลงร้องสด
ก็นั่นแหละไปดูวันนั้นแล้วช่วยพี่ร้องด้วยนะวันนั้นน่ะ พี่ร้องเพลงอะไรก็ต้องช่วยพี่ร้องด้วยนะ ทั้งร้องทั้งเต้นอย่าลืมนะ นัดวันรอไปดู
พี่ร้องคู่กับเต๋าสมชายแน่เลย
สมชายนี่แหละสอดต้องพี่เอละ ตั้งแต่หัวจดเท้า อัลบั้มแรกของพี่ติ๊นานินจาออกในเดือนธันวา2533ใช่ค่ะ33นี่คือปี90ใช่ไหม
ใช่
หนูซื้อบัตรไม่ทันเหรอเปิ้ล เสียดายมาก คอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคอนก็อย่างที่เพลงที่เขาเปิดนั่นแหละคอนประวัติศาสตร์นะเพราะว่าโอกาสที่ RS กับ Grammy จะมารวมกันเนี่ยมันยากมากถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะ แล้วก็เพลงที่ เรานำมาร้องเนี่ยในคอนเสิร์ตนี้คือเป็นเพลง ฮิตหมดเลย นะแล้วก็ใครจะร้องเพลงอะไรของใครอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆสำหรับคอนเสิร์ตนี้ การที่ นักร้องแกรมมี่จะไปร้องเพลงของ RS หรือว่าของ RS มาร้องเพลงแกรมมี่อันเนี้ยมัน
ได้โอกาสนะ
ใช่ เดี๋ยวนะน้ำตาจะไหลซึ้งมาก
ชุดคอนเซปต์ Dancing Queen ยังอยู่ไหมครับ
โอ้ก็ต้องอยู่สิ ได้พี่เป็นร็อกก็ไม่ได้แล้วนะ ระยองสวัสดีค่ะระยองเป็นยังไงบ้างอากาศฝนตกไหมอ่ะเหมยอะไรเงี้ย คุณแม่ฝากบอก selective ที่หนึ่งในใจอ้ายน่ารักมาก
อืม
บอกคุณแม่ต้องลองมาบิยองโรสด้วยนะลองแล้วปะเนี่ย แล้วเหมยชอบกินไหนอ่ะ พี่ร้องคู่กับลิฟกับออยหรือเปล่าไม่บอกว่าพี่ร้องกับใคร ไปดูเอาเองต้องดูเอาเอง จัด โอ้หลายๆอะไรเนี่ยหลายๆรอบอะไรนะจะได้ วันนี้พูดถึงคอนไหนเนี่ยคอนนี้เขามีแค่2รอบอ่ะเขาไม่เพิ่มรอบด้วย เขาไม่เพิ่มรอบเขาขายอีกคนหนึ่งไปแล้ว <laughs> เฮ้ยตอนนี้ ร้อน สุดค่ะ ระยอง ร้องเพลงให้ฟังสวัสดีค่ะอยากให้พี่ร้องเพลงให้ฟัง สวยมาก คิดถึงอัลบั้มงามจนคนดนตรี ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา สำเนียงจะได้ไหมขอแต่มีแต่เธอจากเธอก็พอใจ
โอ๊ยโอ๊ย
เอาโย
ปิดไม่ได้
เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว ตึ๊ดอ่ะช่วยร้องหน่อยสิ่งใด ดูเหมือนมีค่า ขออะไรขอร้องไงนะ
เออเออไปนะคว้ากันไป <laughs> จำไม่ได้เลย
สิ่งใด สิ่งใดดูเหมือนมีค่า ไอ้
เนเน
ควัน วันไอ้
โอ้ อะไรวะ
สิ่งใดดูเหมือนมีค่า มันค่ากันไปอะไรนะ
ไอเนี้ยแหละพี่เอข้างหน้าจำได้แต่อะไรคว้ากันไปอะไรเนี่ยนะ
ใช่ไหม สิ่งใดดูเหมือนมีค่า ฝันฝ่ายไม่ใช่จีค้นคว้าเอ้ย ทั้งหมดเถอะพี่ลืมละท่อนเนี้ย ไม่ขอยืดยื้อให้เหนื่อยใจฉันขอเธอคนเดียวอ่ะ ครับ โชว์ คนควายและคว้า
อืม
กันไป <laughs> ขอบคุณมากจ้า หญิง ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมชอบมากเลยลิงเกาะรถนั่นแหละ
อะไรอะ
นั่นไง ตุ๊กตาลิงอ่ะ จำได้ว่ามิวสิกเพลงนี้พี่เป่าเค้กใช่ผมบ๊อบ ใช่ไหมผมบ๊อบแล้วก็อะไรเงี้ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม จืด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  ตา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  จืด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 ตาตาตา ปะปะ อยากเห็นพี่ติ๊นา ดวลเพลงกับ ใหม่เจริญปุระพี่เคยเลยนะ เคยดวลกันแล้วไม่มีใครขอร้องถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ตอนนั้นคอนอะไรอะ
โอ้โห
คอนพี่ดี้แบบ
จำไม่ได้นะ
จำไม่ได้ละ โอ้ตาข้างนี้พี่แห้งหรืออะไรเนี่ยมันน้ำตามันชอบไหลอะ หรือว่าพี่คิดถึง แฟนคลับมากเกินไปจนไหลโดยไม่รู้ตัว ไอ้ยา วิดีโออะไรนะ อะไรรูปอะ วิดีโอ อยากให้พี่ร้องเพลงอยากฟังคำนั้นตลอดไป เออทำไมคุณชอบไอ้คำคำนั้น มันทำให้สั่นไปทั้งหัวใจ ใครเขาว่าวุ่นคุณรู้บ้างไหมทำไมชอบทำอย่างนั้นน้ำตาไหลอีกแล้ว เป็นคำที่บอกออกมาจากใจ หรือแค่มักง่ายพูดไป วันวัน รู้ไหมว่าโลกมันไหว สถาน ทุกครั้งที่ฉันได้ฟังเอาแค่นี้แล้วกันนะ อย่างคุณฉันรู้เดี๋ยวช่วยพี่ร้องแล้วกัน พี่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะก็ตอนนี้ก็พยายามดูแลอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การออกกำลังกายการทานอาหาร การนอนซึ่ง2-3 วันหลังเนี่ยพี่นอนอาจจะนอนดึกนิดนึง หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเหนื่อยมาก
อืมก็ได้ใช่
ใช่ไหมอาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยมากแต่ว่าวันก่อนน่ะพี่แบบกินกาแฟแบบ กาแฟดำแบบ โดสสูงๆอ่ะ
อ๋อ
พี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเป็นเพราะกาแฟหรือเปล่าก็เลยตอนนี้ตอนเช้าอ่ะพี่ก็จะพยายามทานแบบว่า ไม่แบบว่ากาแฟไม่เข้มข้นไม่หนักมากเพราะกลัวเดี๋ยวกลางคืนไม่นอน นะ เช่นกันนะคะทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะนี่ถึงไปถึงแกรมมี่นะ เดี๋ยวพอมันมืดๆสัญญาณอาจจะไม่ดีวันนี้ทายที่จะได้จอดข้างบนหรือข้างล่าง คนก็เยอะเยอะนะแกรมมี่อ่ะ คืออันนี้คือ
มาดัก
ฮะ นี่คือ
ประเภทมาดักรอ
มาดักรอมาดักรอไอ้บันดักรอดาราเหรอ คน วันนี้เราไม่ได้มาแกรมมี่แบบว่าถี่ขนาดนี้นานมากแล้วนะพี่หมายถึงตัวพี่นะพี่ว่าติ๊กมาบ่อยแต่ว่า
ที่เดือนหนึ่งบางทีไม่ได้เข้า
เหรอของพี่เป็นปีแล้วที่ไม่ได้เข้าแกรมมี่อ่ะ
มาเข้ามากับพี่เนี่ยแหละ
เขาให้ลงในวันนี้ เพราะฉะนั้นสัญญาณอาจจะไม่ดีนะอาจจะมืดนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เป็นว่าวันนี้ก็แวะมาทักทายให้หอมปากหอมคอเดี๋ยวจะคิดถึงพี่ละหรือจะหาว่าพี่ยังไม่ยอม เข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าอ่ะแวะมานิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าไม่แวะมาเลยใช่ไหม ก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าตอนนี้ถึงไหนกันแล้วเราก็เหลือเวลาอีกประมาณ2 อาทิตย์นิดๆใช่ไหมประมาณ2 อาทิตย์นิดๆเนี่ย ก็ได้เจอกันแล้วต้นอาทิตย์หน้าพี่ก็รันทรูเอ้ยใช่ป่ะ
ใช่ นี่จะครึ่งเดือนแล้วนะพี่
ต้นอาทิตย์หน้าเราไม่ใช่สิเรายังมีอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง
ไม่อีกอาทิตย์หนึ่งพี่
โอ้ยตกใจหมด คิดว่า
<laughs>
มีอาทิตย์หน้าจะเป็นอาทิตย์ที่
เรารัน 24 25
คงจะได้เจอคนมากๆแหละเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะมากันประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนโชว์เนาะ
ใช่
ก็จะมาอัดกันวันนั้นนะ ก็ แล้วก็อีกอาทิตย์ประมาณ24-25นี่พี่ก็ run through ละ run through ก็มีเวลาพักนิดนึงพักนิดนึงเสร็จแล้วก็ เข้าไปที่ site แล้ว เข้าได้ไหมคิดว่ามีไหมคิดว่าไม่มีหรอก คือจะเสียงเข้าไปใช่ไหม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะในการซ้อมในการเตรียมตัวให้มาแม่ว่าไม่มี การซ้อมในการเตรียมตัวแล้วก็ เฮ้ยระวัง ในการแสดงของวันที่ 29 และ 30 กรกฎาคมนี้ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี แล้วก็ หวังว่าจะได้เจอน้องๆหลังโชว์เนาะ แสงไฟ เหมือนเขารู้ว่าข้างในมืดก็เลยส่องแสงมาให้จะได้เห็นหน้ากันอยู่นิดนึง พี่ตินา อะไรนะสดอะไรนะมองไม่เห็นนะ อันนี้อยู่ไหนกันเนี่ยวันนี้เรียน มีเรียนหนังสือมีทำงานมีอะไรอันนี้คือจะชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใกล้ค่ะยัง
มีไหม เราก็จะเสียงต่อไป <laughs> ว่ามีไหม นี่ เนี่ยโอเคมีโอเคทุกคน นะวันนี้พี่ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะในการทำงานในการเรียนหรือว่าในการ ทำอะไรก็แล้วแต่นะก็ส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีๆของทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะคอยมาอัปเดตให้อีกนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันนะ